ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งนะครับ แจ้งข่าวกับทาง แจ้งข่าวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะครับ ทาง แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ได้มีการแจ้งมานะครับ แล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ การอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือการอัปเดตในการ เพิ่มช่องทางในการถอนเงินเข้ามานะครับ ก็จะมีถอนเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็ พร้อมเพย์แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางก็คือถอนโอนผ่าน ธนาคารนะครับ ทีนี้ทาง TikTok ก็มีการแจ้งมานะครับว่า ใคร ที่นะครับ ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ คือถอนเงินไม่ได้นะครับ คือถอนเงินแล้วไม่เข้านะครับ ก็ทาง TikTok ก็แจ้งมานะครับ แล้วเราเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ มาที่โปรไฟล์นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ TikTok นะครับ ก็มีการเพิ่มช่องทางขึ้นมาคือ True Money Wallet หนึ่งช่องทางนะครับ พร้อมเพย์หนึ่งช่องทาง แล้วก็ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับหนึ่งช่องทางนะครับ เพิ่มมาเป็นสามช่องทางนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ไปอัปเดตได้นะครับใน Play Store นะครับ อัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ จะมีเพิ่มช่องทางการโอนเงินเข้ามานะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทีนี้ทาง แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เขาประกาศมานะครับว่า แบบนี้ นะครับ ประกาศมาแบบนี้นะครับ ประกาศว่าคือเนื่องจากนะครับ เนื่องจากนะครับปริมาณนะครับ ธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับ การเบิกถอนเงินนะครับ โดยพร้อมเพย์นะครับ จะเกิดความล่าช้า และคาดว่าจะเข้าบัญชีภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางแอป ก็แนะนำให้ถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงนะครับถ้าถอนเข้า True Money Wallet นี้เงินจะเข้าทันทีนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ว่าถอนไปแล้วก็เงินยังไม่เข้านะครับ ถอนไปแล้วหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้ว นะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ ก็คือ ถ้า ทาง TikTok เขาได้ทราบปัญหาแล้วนะครับ เขาก็ออกมาประกาศนะครับ แบบออกมาประกาศแล้วนะครับว่า เจ็ดวันทำการเจ็ดวันถึงสิบวันทำการนะครับ เงินจะเข้านะครับ ก็คือ ล่าช้านะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถอนเงินนะครับพร้อมเพย์นะครับ ถอนแล้วไม่เข้าเหมือนกันนะครับทางแอป TikTok ก็มี แจ้งมาเหมือนกันนะครับ บอกว่า จำนวนเงินนะครับ ต่อไปนี้นะครับจำนวนเงินนะครับ ขั้นต่ำนะครับในการเบิกถอนพร้อมเพย์นะครับ คือ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เนื่องจากนะครับปริมาณในการปริมาณ ธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับ การเบิกถอนผ่านพร้อมเพย์นะครับ และเกิดความล่าช้านะครับ และค้างค่าและคาดว่าจะเข้าบัญชีภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเมื่อที่ประกาศมาเมื่อกี้นะครับ ทางธนาคารถ้าโอนเพื่อนๆโอนผ่านทางธนาคารนะครับ ผ่านธนาคารโดยตรงก็รอ นะครับ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะครับ เงินจะเข้าบัญชี ถ้าโอนผ่านเข้าพร้อมเพย์ก็ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะครับ เงินถึงจะเข้าบัญชีนะครับ แล้วตอนนี้อัปเดตมาใหม่นะครับ พร้อมเพย์ ถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ ถอนเงินเข้าพร้อมเพย์ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท นะครับ เพราะฉะนั้นแอป TikTok แนะนำนะครับ แอป TikTok แนะนำให้เราถอนเงิน ผ่าน True Money นะครับ จะรวดเร็วและสะดวกกว่านะครับ ก็คือผ่านโอนผ่าน True Money เข้าเงินเข้า True เอ่อ True Money แล้วนะครับ เข้าแอป True Money แล้ว แล้วก็ เราไปโอนให้เพื่อนๆนะครับ ถอนจากแอป True Money เข้าธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการ สองขั้นตอนนะครับ สามขั้นตอน แล้วก็เพื่อนๆนะคนไหนที่เงินยังไม่เข้าไม่ต้องตกใจนะครับ ทางแอป TikTok เขาแจ้งมาแล้วนะครับ ก็รอนะครับ รอคนที่ใครเพื่อนๆคนไหนที่ถอนแล้วเงินยังไม่เข้ารอนะครับ รอ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกข้อมูลครบรายละเอียดครบทุกอย่างนะครับ ก็รอ เจ็ด วันทำการนะครับ ส่วนถ้า เพื่อนๆคนไหนกรอกข้อมูลไม่ตรงหรือว่าของข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ทาง แอป TikTok เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เงินที่เรา ถอนมาก็คือศูนย์เปล่าเลยนะครับ ครับผมก็มี ข่าวมาชี้แจงมาแจ้งให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้ามีอะไร อ่าเกี่ยวกับ แอปพลิเคชัน TikTok เข้ามาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ